หญิงสาวคนนี้กลับมาที่บ้านพ่อแม่ของเธอ หลังจากที่รู้ว่าบ้านหลังนี้ถูกไฟไหม้ไปพร้อมกับพวกเขา แต่คดีนี้ยังไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริง หลังเหตุการณ์นั้นมิสเตอร์โพผู้ดูแลมรดกของพ่อกับแม่พวกเธอ ก็ได้พาพวกเธอไปอยู่ที่บ้านของท่านเขาแทน ซึ่งเป็นญาติห่างๆของพวกเธอ เพราะตอนนี้พวกเธอได้กลายเป็นเด็กกำพร้าแล้ว พอมาถึงเด็กๆก็ต้องตกใจกับบ้านใหม่ที่ต้องย้ายเข้ามาอยู่ คุณโพได้พาเด็กๆเดินเข้ามาที่หน้าบ้าน ก่อนจะเดินเข้าไปเคาะหน้าประตูและมองไปเห็นชายคนหนึ่งอยู่ข้างในนั้น จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน และได้พบกับท่านเขาที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาลงมาต้อนรับพวกเธอด้วยความดีใจที่แปลกประหลาด ท่านเขาเข้ามาหาพวกเธอ และยังไปแอบเขียนชื่อของพวกเธอทั้งสามคนเอาไว้ในมือ แถมยังได้เข้ามาทักทายซันนี่ที่เป็นน้องเล็กสุด ก่อนจะพูดให้เธอว่าเธอเป็นพวกลิงเพราะพูดภาษาคนไม่เป็น จากนั้นเขาก็ได้บอกคุณโพว่าเขาจะรับเลี้ยงเด็กพวกนี้เองเพราะพวกเธอน่าสงสาร แต่ก็ได้แอบถามถึงมรดกที่เขาจะได้รับจากพ่อแม่ของพวกเธอ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเรื่องคุยและได้รีบเชิญคุณโพออกจากบ้านไป เขาบอกกับเด็กๆว่าตอนนี้บ้านของเขามันไม่สวยหรูมากนัก แต่ถ้าได้เงินก้อนโตมาแล้วเขาค่อยตกแต่งให้มันดูดีมีระดับ เขาพาพวกเธอมาดูห้องครัวที่ดูเหมือนจะไม่เคยทำความสะอาดมาก่อน จากนั้นก็ได้พาขึ้นมาที่ห้องนอนของพวกเธอ ก่อนที่เขาจะเดินออกไปและล็อกประตูห้องนี้เอาไว้ และทิ้งให้พวกเธออยู่ข้างในนั้น หลังจากนั้น ทุกๆเช้าเขาจะใช้งานพวกเด็กๆทำงานให้สารพัด และยังเขียน list เอาไว้ให้ทำถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อย่าง พวกเธอต้องคอยล้างจานและยังต้องมานั่งขัดพื้นจนถึงตอนค่ำ ในขณะที่ท่านเขาสนุกกับการชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน แถมยังสั่งให้พวกเขารีบไปทำอาหารเย็นให้ตาม list ที่เขาเขียนไว้ แต่ในครัวของเขาไม่มีอุปกรณ์ทำอาหารเลย ก่อนที่เธอจะไปพบกับเส้นพาสต้าในลิ้นชัก พวกเธอเลยตัดสินใจที่จะทำพาสต้าให้ท่านเขาทาน เขาได้ดึงเอาตะแกรงของหน้าต่างออกมาใช้แทนกระชอน แถมตอนนี้ซันนี่ยังไปเจอกับกระโถนที่เอาไว้ใช้รองอึ แต่มันก็สามารถเอามาใช้แทนหม้อต้มได้ พอทำเสร็จพวกเธอก็เอาขึ้นมาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหาร และบอกว่าตอนนี้อาหารพร้อมแล้ว แต่พอเขาเห็นเขาก็อารมณ์เสียทันที ก่อนที่เขาจะถามหาสเต็กเนื้อจากพวกเธอ เธอเลยบอกว่าเขาไม่ได้สั่งให้พวกเธอทำสเต็กซะหน่อย มันเลยทำให้เขาโมโหขึ้นไปอีก และได้บอกว่าพวกเธอมีหน้าที่แค่ทำในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น ในขณะที่เขาจะเป็นคนถลุงมรดกที่พ่อกับแม่ของพวกเธอทิ้งไว้ให้เอง จากนั้นเขาก็ได้อุ้มซันนี่ขึ้นมาและได้ตบหน้าน้องชายของเธอจนล้มลง หลังจากนั้นเขาก็เอาพวกเธอมาขังไว้ในห้องเหมือนเดิม เธอเข้ามาปลอบน้องชายและได้บอกให้เขาช่วยสร้างอะไรบางอย่าง เธอและน้องชายได้ช่วยกันสร้างที่หลบภัยขึ้นมาภายในห้อง และได้เอาของต่างหน้าที่พวกเธอเก็บมาจากซากบ้านของพ่อกับแม่ออกมาวางไว้ ก่อนที่ทั้งสามพี่น้องจะเข้าไปหลบจากความทุกข์ใจอยู่ภายในนั้น